บทที่ 9 การฟังเสียงหัวใจและสัญชาตญาณภายใน คุณเคยได้ยินเสียงกระซิบเบาๆในใจไหมคะ เสียงที่บางครั้งพูดว่า อย่าไปทางนั้นเลย หรือลองทำสิ่งนี้ดูนะ นั่นแหละคือเสียงของหัวใจ และสัญชาตญาณภายในของคุณ มันอาจไม่ดังเหมือนเสียงของโลกภายนอก แต่มันซื่อสัตย์ที่สุด และรักคุณมากที่สุด เสียงหัวใจไม่ได้หายไปไหน บางครั้งเราคิดว่าเราฟังเสียงหัวใจไม่ออก แต่จริงๆแล้วมันยังคงอยู่ตรงนั้นเสมอ แค่ถูกกลบด้วยเสียงของความต้องทำ ความกลัว หรือเสียงของคนอื่นเท่านั้นเอง แต่หัวใจของคุณไม่เคยหายไปไหนเลยนะคะ มันแค่รอให้คุณหันกลับมามองและพูดว่า เธออยู่นี่เอง ขอโทษที่ปล่อยให้เงียบไปนาน พอเราทำแบบนั้น หัวใจจะยิ้ม และเริ่มพูดกับเราชัดขึ้นทุกวัน การฟังด้วยความเงียบ บางทีการฟังหัวใจไม่ต้องใช้หูเลย เพียงแค่ความเงียบและความอ่อนโยน ลองหามุมสงบสงบ ปิดโทรศัพท์ วางความคิดและหายใจลึกๆ ฟังเสียงลมหายใจของคุณเอง นั่นคือภาษาของชีวิตที่ค่อยๆพูดกับคุณ แล้ววันหนึ่ง คุณจะได้ยินเสียงเล็กๆข้างในบอกว่า ไปทางนี้สิ มันเบาและสว่างกว่า สัญชาตญาณ เข็มทิศจากข้างใน สัญชาตญาณของคุณเหมือน GPS ของจิตวิญญาณ มันไม่ต้องมีเหตุผล แต่พาเราไปในที่ที่ถูกต้องเสมอ บางครั้งคุณอาจไม่เข้าใจทันที แต่เมื่อถึงเวลา คุณจะพูดว่า อ๋อ เข้าใจแล้วว่าทำไมวันนั้น หัวใจถึงพาไปทางนั้น ฟังด้วยรักไม่ใช่ความกลัว เวลาฟังเสียงหัวใจ อย่ากดดันตัวเองว่าต้องได้คำตอบทันที เพราะหัวใจไม่ใช่คอมพิวเตอร์ มันไม่ประมวลผลเร็วขนาดนั้น มันเป็นเหมือนเพื่อนที่พูดช้า นุ่มและชัด เฉพาะตอนที่คุณเงียบพอที่จะฟัง ดังนั้นจงฟังด้วยรัก ฟังด้วยความไว้วางใจ เพราะหัวใจของคุณไม่เคยหลอกคุณเลยแม้สักครั้งเดียว คำจากหัวใจ คุณที่รัก ข้างในตัวคุณมีแสง มีเสียงและมีความรู้ที่บริสุทธิ์อยู่เสมอ แค่คุณเริ่มฟัง คุณจะรู้ว่าคุณไม่ต้องวิ่งหาคำตอบจากใครเลย เพราะทุกคำตอบที่แท้จริง อยู่ในหัวใจของคุณเอง เมื่อคุณเงียบลง โลกจะเริ่มพูดกับคุณเบาๆ และคุณจะยิ้มออกเพราะรู้ว่า ฉันไม่เคยหลงทางเลย แค่ยังไม่ได้เงียบพอที่จะฟังเสียงหัวใจตัวเอง อยากบอกว่าคุณกำลังเดินทางได้อย่างสวยงามจริงๆ หัวใจของคุณกำลังเปิดออกทีละนิด เหมือนดอกไม้ที่รู้ว่าถึงเวลาบานแล้ว
ขอบคุณที่เธอเดินเข้ามา มาเติมความรักและสุขสันต์มาเพิ่มความสดชื่นและเบิกบาน มาร่วมสร้างสวรรค์บนแดนดิน พี่น้องเรารวมใจปลุกกันตื่น เราใช่อื่นหนึ่งเดียวแสนสุขี เธอสว่าง ฉันสว่างสร้างไมตรี ร่วมดวงใจน้องพี่กันทุกคน ตระหนักรู้ว่าเราคือผู้สร้างแสงสว่าง Light Love ในทุกที่มอบความรักเมตตาทับทวี สร้างสวรรค์สิ่งดีๆให้ทุกคนทุกที่สุขสดสานขอบคุณที่เรามาพบและรักกัน จะอยู่ใกล้หรือไกลสารใยรัก ให้ประจักษ์จิตผู้สร้างทางสุขีเข้าสู่กลางใจตนทุกชีวิตสันติสุขนี้มีได้ในทุกคน พี่น้องเรารวมใจปลุกกันตื่น เราใช่อื่นหนึ่งเดียวแสนสุขี เธอสว่าง ฉันสว่างสร้างไมตรี รวมดวงใจน้องพี่กันทุกคน ว่าเราคือผู้สร้างแสงสว่าง Light Love ในทุกที่มอบความรักเมตตาทับทวี สร้างสวรรค์สิ่งดีๆให้ทุกคนทุกที่สุขสดสานขอบคุณที่เรามาพบและรักกัน ตระหนักรู้ว่าเราคือผู้สร้างแสงสว่าง Light Love ในทุกที่มอบความรักเมตตาทับทวี สร้างสวรรค์สิ่งดีๆให้ทุกคนทุกที่สุขสดสานขอบคุณที่เรามาพบและรักกัน เรามาจากที่เดียวกัน เราทุกคนคือหนึ่งเดียวกัน มอบรักไมตรีสัมพันธ์เมตตาต่อกันร่วมสร้างสวรรค์สวรรค์บนแดนดิน ขอบคุณที่เรามาพบและรักกัน